สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Tanum นะครับ ในช่อง Tanum Channel นะครับผมอ่าวันนี้ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม วันนี้นะครับ มีของมารีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมซื้อกุมารมานะครับผม อ่าอันนี้คือซื้อมาใช้เองนะครับผมพอดีว่า ที่โรงงานที่ผมทำงานอยู่นะครับพอดีว่าเขาให้ซื้อ วิทยุสื่อสารนะครับ จะเป็นวอแดงนะครับ ก็คือภาคประชาชนนะ อันนี้ไม่ต้องขออนุญาตนะครับผมอ่าพอดีผมไปเจอ รุ่นนี้มานะครับที่ไทยวัสดุนะครับ ผมเลยจัดมาเลยนะครับ เพราะว่าที่ทำงานส่วนมากเขาก็ใช้รุ่นนี้กันนะครับ เป็นของเอ่อยี่ห้อ WELLFORM นะครับ รุ่นกุมารทอง X ห้า นะครับผมเป็นวิทยุสื่อสารนะครับ เป็น วอแดงนะครับ อันนี้เป็นวิทยุภาคประชาชนนะครับ อันนี้คือไม่ต้องขออนุญาตนะ ไม่ต้องไปสอบนะครับ ก็ซื้อมาก็จูนคลื่นให้ตรงแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมอ่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ WELLFORM นะครับ กุมารทอง X ห้า นะครับ นี่นะ เดี๋ยวดูในกล่องก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เป็น ไอ พี หกสิบหก นะครับ เป็น waterproof ด้วยนะครับ อันนี้กันน้ำนะ ไม่ได้แช่น้ำนะครับ อันนี้คือกันน้ำนะครับผมอ่า นี่นะครับ ชื่อเสียง สามสิบ ปีเป็นประกันนะครับอ่ายี่ห้อนี้ก็คนก็ใช้เยอะนะ มีหลายรุ่นมีหลายรุ่นเลยนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดู กล่องก่อนว่ามีอะไรนะครับ กล่องก็มี ประมาณนี้นะครับ เป็นคลื่นความถี่นะครับ สองสี่ห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ นะ ก็จะมีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Memory Channel นะครับ แล้วก็ สิบ Channel นะครับ ก็คือฟังวิทยุได้นะครับ ตัวนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องรอช้านะ อ่า แกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับอ่าตัวนี้นะครับ ภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องก็จะมี ตัว วิทยุสื่อสารนะครับอ่าก็จะมีตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตัววอแดงหนึ่งตัวนะครับ กุมารทองนะครับ อ่าเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ คู่มือนะครับ คู่มือ คู่มือเป็นปึกเลยนะครับ ปึกเลย แล้วก็เป็น ที่ชาร์จนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อันนี้นะครับพร้อมกับตัว อะแดปเตอร์แล้วก็ที่เสียบชาร์จนะครับ อันนี้จะเป็นฐานนะครับอันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะ แล้วก็มี สายคล้องนะครับมาให้หนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีกริปนะครับกริปรัดข้างหลังนะครับ เวลาเราจะเหน็บเอวนะครับก็ใช้กริปตัวนี้นะครับผม อ่านี่นะครับก็โอเคครับแน่นหนาดี นะครับแล้วก็มีเสานะครับให้มาด้วยก็จะเป็นเสายางนะครับเสายางเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นเสายางโอเคครับค่อนข้างแข็งแรงดีนะครับยืดหยุ่นดีนะครับ ตัวนี้นะเสามาให้มาหนึ่งอันนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับหมดแล้วอ่าเดี๋ยวขอวางก่อนนะครับ นะ <coughs> ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าที่มันให้มาในกล่องนะครับก็จะมีอยู่ แค่นี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับที่มันให้มานะ นี่นะครับแล้วก็ คู่มือนะครับเป็นกุมารทอง X ห้า นะครับผมห้าวัตต์นะครับ อันนี้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะแค่กล่องนะครับ unbox เฉยๆนะเดี๋ยวการใช้งงใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปใช้งานที่โรงงานดูนะครับเดี๋ยวผมจะ อันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายการใช้งานนะครับดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะได้ใกล้ไกลแค่ไหนนะครับอ่ะต่อกันเลยนะครับ อ่ะในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับมีแค่นี้นะอ่านี่นะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ อ่าแบตเตอรี่นี้เขาใส่มาให้แล้วนะ อืมนี่นะครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่แถมมาในกล่องนะครับหนึ่งก้อนนะครับ เป็น ดี ซี เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์อ้าวครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ โอเคนะครับ ค่อนข้างดีนะครับอ่า รับรอง ในการรับรองนะครับมาอะไรเรียบร้อยนะครับผ่านการรับรองเรียบร้อยนะครับมีครุฑตาครุฑเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ มีมกงมกเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ อ่าสินค้ามั่นใจได้นะครับโอเคนะครับไม่ก้องแก๊งเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเหมือนบอทั่วไปนะครับผมมีวารันตี รับประกันนะครับมีบาร์โคมาโค้ดนะครับ โอเคนะครับมาเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะครับ อ่าประกอบเข้าไปเลย แนวง้างนี่ออกมานะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับ นะครับ ทำไมไม่เข้าเอ้ย เข้าไหม อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับวิธีการ ถอดประกอบแบตนะครับอ่ากดตรงนี้นะครับปุ๊บมันก็จะเด้งออกนะครับอ่าแล้ววิธีการใส่นะครับวิธีการใส่นะครับยัดเข้าไปนะครับ อ่ายัดเข้าไปให้สุดเลยนะครับตรงนี้นะ ยัดเข้าไปให้สุดแล้วกดลงครับนี่นะครับกดลงอย่างนี้มันดังกึกอย่างนี้ครับแล้วก็กดล็อกเลยนี่นะครับต้องใช้แรงนะครับใช้แรงกดนะครับกดลงไปนะครับแล้วก็ล็อกกริปนะครับ มันก็จะดังกริปนะครับผมอ่านี่นะครับแน่นหนาดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะ อ่านะครับ อ่าเดี๋ยวลองใส่กริปข้างหลังดูนะครับปึ๊บอ่า ใส่แล้วนะครับ มันก็จะแตกต่างจากวอลรุ่นอื่นๆนะครับรุ่นอื่นๆอาจจะใช้ น็อตสกรูขันยึดนะครับอันนี้ก็ถอดออกได้เลยนะครับ แบบ ต้องการเหน็บวงเหน็บเอวนะครับไม่อยากมีก็ถอดออกนะครับผมอยากถือเฉยๆก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูรอบๆนะครับตัววอลกันเลยดีกว่านะครับ ก็จะมี แป้นกดนะครับปุ่ม control อะไรต่างๆนะครับตั้งช่องความทงความถี่อะไรต่างๆนะครับก็มีเมนู up down นะครับแล้วก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ นี่ครับ sharp นะครับแล้วก็ มี ช่องเปลี่ยน Channel เอ บี นะครับแล้วก็มี ลูกศรนะครับผมอ่าด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นปุ่มเวลากดเวลาพูดนะครับก็เป็นกดตัวนี้นะครับนี่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นปุ่มอะไรนะครับเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ ตัวฝั่งอีกฝั่งนึงก็จะมีหูฟังนะครับมีช่องหูฟังด้วยนะครับ นี่นะ มีช่องหูฟังนะครับ หูฟังแล้วก็เป็นช่องไมโครโฟนด้วยนะครับถ้าต่อเป็นไมค์ข้างนอกแล้วก็ต่อหูฟังข้างนอกได้นะครับผมอ่าเผื่อเวลาแบบ เขาวอมุงวอมานะครับแล้วก็ไม่อยากให้รบกวนคนอื่นนะครับมันอาจจะเสียงดังเนาะอาจจะใส่หูฟังนะครับแต่อาจมีไมโครโฟนด้วยก็ได้นะครับผม อ่าอุปกรณ์ก็โอเคนะก็ดูดีนะครับแข็งแรงดีนะครับตัวนี้นะ เขาเคลมว่ากันน้ำได้ด้วยนะครับเป็น ไอ พี หกสิบหก นะครับตัวนี้นะ ส่งไกลได้ถึง ห้า วัตต์นะครับผมไม่รู้ว่ามันได้กี่กิโลนะครับตัวนี้ เป็นกุมารทองรุ่น X-5 นะครับเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูนะ นะก็ใส่ เสาเข้าไปนะครับเสาก็เป็นเกลียวนะครับก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ อ่าหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับปึ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ อ่าติดแล้วนะครับอืมอันนี้นะครับ อืมอันนี้นะครับโอเคเลยนะครับผม ปุ่มกดอะไรก็โอเคนะครับอ๋ออันนี้จะเป็นปุ่ม ปิดเปิดไฟนะครับตัวนี้นะ นี่ครับไฟมันก็จะติดอย่างนี้นะ กดทีนึงก็ดับนะครับกดอีกทีนึงก็เปิดเปิดแบบค้างนะครับกดอีกทีนึงก็จะเป็นกระพริบนะครับ ติ๊บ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 อย่างนี้นะครับเป็นปุ่มนี้นะ ปุ่มตัวนี้นะครับปุ่มตัวนี้นะ นี่นะครับ อ่าปุ่มนี้น่าจะเป็นปิดเปิดวิทยุหรือเปล่านะครับอ่าใช่จริงๆด้วยนะครับ ปิดเปิดวิทยุนะครับปุ่มนี้นะ นี่นะครับเวลา
ทำไมได้คะแนนเยอะจังเลย
เวลาปิด
บอกมันเป็นความลับ
เวลาปิดเปิดวิทยุนี้นะครับผมนี่นะฮะ
อ๋อ ทำการบ้านส่ง
อ่าพอกดอีกทีนึงก็เข้าสู่คลื่นปกตินะครับผม อ่าอันนี้ผมจะรีวิวไปเร็วๆเลยนะครับ เอ่ออันนี้รู้สึกจะ เอ่ออันนี้น่าจะตั้งช่องนะครับผมตัวนี้ up down นะ up down ตั้งได้นะครับจะเอาช่องไหนนะครับคลื่นไหนก็ตั้งได้นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ อ่านะครับ อันนี้ถ้าลงลึกๆอันนี้ผมผมไม่ให้ผู้ชำนาญการนะครับถ้าลงลึกๆมากกว่านี้นะครับลองไปศึกษาหาความรู้จาก YouTube ก็ได้นะครับผมจาก Google ก็ได้นะครับผมอันนี้คือผมแค่มา unbox นะครับมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับดูผลิตภัณฑ์เฉยๆว่ามันโอเคนะมันมีประมาณนี้นะครับเพราะว่าของผมนะครับผมก็ไปตั้งช่องให้มันตรงก็สามารถวอลได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้ ตั้งค่าอะไรที่มันผิดแปลกไปจากนี้นะครับผมก็มีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละครับที่ผมใช้ก็ไม่มีอะไรมากตั้งช่อง ขึ้นตรงกันก็วอลด้วยกันได้นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันก็ค่อนข้างจะทนอยู่แล้วนะครับที่โรงงานก็ที่ทำงานก็ใช้รุ่นนี้กันซะส่วนใหญ่นะครับผม อ่านะครับเป็นอีก ยี่ห้อหนึ่งนะครับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเนาะของ WELLFORM นะครับรุ่นกุมารทอง X ห้า ตัวนี้นะครับผมก็โอเคนะก็ไม่ก้องแก๊งไม่อะไรนะครับ สองพัน กว่าบาทนะผมซื้อมานะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูคู่มือกันสักหน่อยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นคู่มือเนาะ อืม อันนี้รับกันหนึ่งปีนะครับผม คู่มือส่วนมากก็ไม่ค่อยได้อ่านกันหรอกครับมีไว้เท่ๆอย่างนี้แหละครับผม อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับแค่มา unbox นะครับมาเปิดกล่องรีวิววอลสีแดงนะครับวอล กุมารทองนะครับของ WELLFORM เนาะก็โอเคนะครับไม่ก้องแก๊งนะเดี๋ยวจะไปทดลองการใช้งานดีกว่านะครับว่ามันจะใช้งานได้ใกล้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับเสียงมันจะชัดเจนไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูเลยครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบคลื่นนะครับ วิทยุวอแดงนะครับภาคประชาชนนะครับในโรงงานนะครับเป็นกุมารทอง X ห้า นะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งอีกเครื่องหนึ่งไว้ที่ห้อง นะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเดินนะครับกำลังจะเดินไปเพื่อทดสอบนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ผมเดินออกมาข้างนอกแล้วนะครับ เพื่อทดสอบกล้องนะครับ ห้องที่ผมจะ น้องเขาอยู่ในห้องนะครับ เป็นห้องนั้นนะครับ ผมอ่า เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ผมอ่า เดี๋ยวไกลๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทดสอบนะครับ อ่า ยังแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินไปไกลๆเลยนะครับ ห้องก็อยู่ตรงนู้นนะครับออฟฟิศอยู่ตรงนู้นนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกนะครับ ผม อ่านะครับ ตอนนี้ออฟฟิศผมอยู่นู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวอไปหาน้องเขาที่ออฟฟิศนะครับ โดยมีสิ่ง กีดกีดกันอยู่นะครับ เป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวอนะครับ นะวอสองนะ นะวอสองนะ
สองครับ
สัญญาณชัดเจนดีไหม
ชัดครับ
อ่านะครับ สัญญาณชัดเจนดีนะครับ ผม อันนี้ก็ไกลอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเดิน
ดังมากเลยครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกนะครับ เดินไปไกลนู่นเลยนะครับ ผม อ่า อ่า นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ห่างจากออฟฟิศผม ประมาณ โอ้ไกลอยู่นะครับ ลิบๆตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็มีสิ่งกีดขวางสิ่งบดบังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองวอไปหา น้องเขาที่ออฟฟิศนะครับ อ่า นะวอสองนะ
ครับ
ได้ยินชัดเจนไหม
ชัดเจนมากเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับ อ่านะครับ อันนี้คือ วอของกุมารทองนะครับ ผมทดสอบให้แล้วนะ ทดสอบขึ้นแล้วนะครับ น่าจะประมาณจากนี่ไปหาออฟฟิศผมก็ประมาณ น่าจะไกลอยู่นะครับ ผม อ่า มีสิ่งบดบังด้วยนะครับ ผมมีอาคารมีตึกนะครับ ผม อ่า โอเคครับ คลิปนี้ก็เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูนะครับ ว่า จะซื้อหรือไม่ซื้อกับ วิทยุสื่อสารนะครับ ยี่ห้อกุมารทองนะครับ เป็นของ WELLFORM นะ อ่า ตัวนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม